Cat and Cher สวัสดีครับผมเจอ Cat and Cher ครับผมวีดีโอนี้ผมก็อยู่กับตัว rogue เหมือนเดิมนะ rogue ผมเจ็ดสิบสี่แล้วนะครับแล้วก็ job อยู่ที่สี่สิบสองนะ เออแล้วก็แล้วก็ rogue ตัวนี้นะครับใส่อะไรบ้างนะ เออผมก็ใส่ประมาณนี้นะใส่หมวกผลไม้นะครับเพื่อเอาผลมงผลไม้เอาสตรอเบอรี่กับองุ่นนะครับตกบ้างนี่เอาไปขายนะครับแล้วก็ใส่หมวกใส่การ์ดกล่องของขวัญนะครับเพื่อเอา gift box นะครับ เออ แล้วก็ใส่คลิป mimic สองข้างเลยนะครับผม เพื่อเอา โอ บี บี นั่นเอง แต่มันก็ตกยากพอสมควรเลยนะครับขนาดใส่สองข้างแล้วนะแล้วก็อาวุธนะครับเป็น บวกเจ็ดมดนะครับ สามอันเลยนะครับแล้วก็มัฟเป็นมัฟมาเมจ เจ อาร์ นะครับส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วเนะไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะครับผม เออแล้วผมก็จำ skill ไว้อัพ skill เต็มสิบแล้วนะครับจำ heal มาเออแล้วถ้าใครอยากรู้ว่าจำ heal จำยังไงนะครับก็บอกผมได้เนอะเดี๋ยววิดีโอจะถัดไปผมจะสอนให้นะครับแล้วจำ heal ก็ดีมากเลยนะครับเวลาเลือดลดเนี่ยก็ heal ได้ heal ตัวเองได้นะครับอ่ะ แล้วก็วันนี้ผมมาฟาร์ม map จระเข้นะครับจระเข้ไม่ใช่จระเข้ใหญ่นะครับมันคือจระเข้จิ๋วๆจระเข้ใส่เสื้อคนคุกนั่นเองนะครับมันคือเข้เล็กนะครับเวลาเขาเรียกกันเขาเรียกว่าเข้เล็กอุ้ยใบบูนะครับ steal ก่อนนะครับ อย่าเล่นก่อนนะครับ พลาดไม่ได้เลยเนี่ยถ้าเจอนี่ถ้าเจอต้นอย่างนี้เนี่ยมันต้อง steal นะครับ โอ้โหเพื่อเอาใบบูเนี่ยแพงพอสมควรเลยนะครับ อ่ะแล้วแค่แค่เล็กคือไอ้ตัวนี้นี่เองนะครับ ไอ้แค่เล็กเนี่ย มัน drop อะไรบ้างนะครับมาดูกันนะครับผมตีไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับมัน drop ไอ้นี่ครับ นี่มัน drop นี่นะครับมัน drop ผลไม้ ผลไม้ผลไม้โลกนะครับมันโลกอะไรก็สักอย่างที่นะครับ เออมันจะฟื้นฟู เอช พี และ เอส พี ครึ่งหนึ่งเลยนะแต่โอกาสตกของมันเนี่ยยากมากเลยนะครับนี่ผมฟาร์มไปหนึ่งชั่วโมงนะครับโดยไม่กดกำเนะตกมาหนึ่งอันนั่นเองนะครับแล้วก็มีราคาพอสมควรเลยนะครับเพราะกดทีเดียวเนี่ยมันเพิ่ม เอช พี ครึ่งหนึ่งกับ เอส พี ครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม อ่ะ แล้วก็มันตกไอ้นี่นะครับหนังจระเข้ด้วยนะครับ หนังกิ้งก่าอะไรสักอย่างนะครับซึ่งมันขายได้ราคาแพงมากเลยนะครับแต่เสื้อคนคุกของมันก็ขายได้ราคาอีกเช่นกันนะครับ อ่ะ แล้วแมปนี้ก็ ไอตัวจระเข้มัน drop การ์ดด้วยนะครับ เออมันตกการ์ดด้วยนะครับการ์ดของมันเนี่ยเอาไว้ใส่กับเซต hunter นั่นเองนะครับผมไอจระเข้ตัวเนี้ยคือถ้าตกเนี่ยขายได้หลายบาทเลยนะครับ M กว่าๆมั้งนะผมจำไม่ผิดนะครับผม แล้วก็ ไอ้ map นี้จะมีตัวโยกเยกด้วยนะเดี๋ยวผมหาไอ้ตัวโยกเยกให้ดูนะครับ ตัวโยกเยก ไอ้ตัวไอ้ตัวไม้โยกเยกนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขามาล่าที่นี่กันเพื่อมาล่าการ์ดไอ้จระเข้เล็กนั่นเองนะครับ นี่ตัวโยกเยก ไอ้ตัวโยกเยกเคยเห็นกันไหม น่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับที่มันอยู่ในแมปโซเฮีย เออที่ผมไปฟาร์มบ่อยๆเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละผมเรียกมันว่าไอ้ตัวต้นไม้โยกเยกเนี่ยครับ อ่ะมันตกไอ้นี่นะครับ มันตกตาวิ่งนั่นเองนะเออมันตกตาวิ่งนะครับซึ่งขายได้ราคาเหมือนกันนะเออแล้วก็ ตกไอ้นี่ด้วยนะครับแร่สีแดงของมันนั่นเองอ่ะที่มีราคา แล้วก็ผมฟาร์มไปหนึ่งชั่วโมงนะก็ได้ของประมาณเท่านี้แหละ นะครับเดี๋ยวก็ไปขายกันบอกเลยว่าตัวจระเข้เล็กนะครับ ตกตกตกขยะยากมาก ขยะได้น้อยมากนี่คือฟาร์มหนึ่งชั่วโมงดูขยะดิแค่นี้เองนะครับ มีตกโอลิเล็กจากเคสเล็กมาสองอันเองนะครับแบบนี้มันจะมีเห็ดม่วงด้วยนะเห็ดม่วงก็จะตกที่นี่นะครับ ตกยาฟ้าเองนะครับซึ่งขายให้อัญชมิตได้นะอัญชมิตจะเอาไปทำยานะครับแล้วก็เห็นการ์ดไหมไม่ต้องตกใจเนอะแม่งเอ้ยตอนแรกผมตกใจเนี่ยผมไม่ตีตัวโพโพลิงเนี่ยไอตัวโพลิงสีเขียวมันนะครับแล้วมันก็ตกการ์ดมาผมก็คิดในใจโอ้คงเป็นการ์ดโพโพลิงเนี่ยแต่ไม่ใช่ครับพอเก็บมาดูปุ๊บมันเป็นการ์ดเห็ดม่วงเนี่ยครับแสดงว่ามีคนตีการ์ดเห็ดม่วงตกไปแล้วนะครับแล้วก็โยนการ์ดทิ้งไว้ให้ตัวโพโพลิงเก็บเนี่ยครับโอ้โหนี่ถ้าแบบโพโพลิงมันเก็บการ์ดแค่เล็กมาแล้วไม่มีใครเก็บเนี่ยผมก็ ผมก็รับทรัพย์เลยเนี่ยแต่นี่คงไม่มีใครโยนทิ้งไว้ในการ์ดแค่เล็กเนี่ยกลายเป็นการ์ดเห็ดม่วงซะงั้นนะครับ โอ้เอามาทำไมครับเนี่ย เฮ้ย แล้วก็มีอะไรเนื้อสตรอเบอรี่ได้แปดอันนะครับ gift box ไม่ได้โอเวอร์บ็อกไม่ได้องุ่นได้สิบเอ็ดอันนะแล้วก็ใบบู steal มาได้สี่อันนะครับเดี๋ยวเราไม่ขายขยะกันเนอะว่ามันจะขายได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับเมืองกันไปขายขยะนะครับ สำหรับการฟาร์มแค่เล็กหนึ่งชั่วโมงจะขายขยะได้เท่าไหร่กันผมว่าไม่กี่บาทอะ ผมว่าได้น้อยมากๆเลยแหละ ไม่น่าจะเยอะนะเพราะเห็นขยะแล้วเนี่ย น้อยจริงๆ ฟาร์มทั้งหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแมแมวน้ำน่าจะรวยกว่าเยอะเลยนั่นเอง ไปไปขายขยะกันเนี่ยเข้าตัวพ่อค้า แล้วก็ ใบบูสี่อัน ดาวิ่งสองอันไอ้นี่หนึ่งอัน ไอ้นี่ สตรอเบอรี่แปดอันองุ่นสิบเอ็ดอัน ขยะนะ ปั๊บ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 ก็ให้ ขายกันก่อนเลยดีกว่า เสื้อคนคุกขายได้อันละสามร้อยสิบหกนะครับก็แพงพอสมควรเลยนะ แล้วก็มีนี่ด้วย มี สปอร์ ของเห็ดมีพิษนะครับห้าสิบสองอัน นี่ไอ้เนี่ยแพง หนังกิ้งก่า เอ้ยขอโทษครับหนังกิ้งก่าอันเองนะอันละสี่ร้อยห้าสิบเลยนะครับเจ็ดสิบอัน ปากสี่หมื่นแปดพันนะครับแร่สีเขียวเนี่ยมาละสองร้อยยี่สิบสาม สามสิบห้าอัน ห้าหมื่น แล้วก็ปีแกนเนี่ยครับยี่สิบห้าอัน ปากหกหมื่น ปาก ปากโอ้โห หกหมื่นเองนะครับ ฟาร์มหนึ่งชั่วโมงได้หกหมื่น มันน้อยมากจริงนะ นี่ก็รวมขยะต่างๆเนื้อใบบัวละพันนะครับสี่พันก็ประมาณ ใบบัวกับไอ้นี่รวมกันก็ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ ประมาณหมื่นหนึ่งรวมองุ่นไปด้วยนะก็หมื่นหนึ่งนะครับก็เจ็ดหมื่นนะครับ รวมสตรอเบอรี่ไปอะแล้วประมาณพันสองพันนะครับก็หมื่นสองหมื่นประมาณแปดหมื่นกว่าเก้าหมื่นนะครับอันนี้ก็เก็บเอาไว้นี่ครับเผื่อได้ใช้ในยามฉุกเฉิน ก็แปดหมื่นนั่นเองนะครับถ้าการ์ดไม่ตกก็คือจนเลย map นี้นะถ้าการ์ดมันไม่ตกแล้วก็ map นี้จนมากๆเลยเนี่ยแล้ว monster ก็หายากพอสมควรเลยนะ โอ้โหไม่ work เท่าไหร่นะ ไม่ work เลยนะครับมาฟาร์มหาเงินใน map นี้แล้วก็ไม่ work นะครับแต่ถ้ามาเก็บเลเวลอะ work นะครับเออมาเก็บเลเวลกับไอตัวจระเข้เล็กอะ work นะครับเก็บเลเวลไปลุ้นการ์ดมันไปเนี่ย ก็ work นะครับเออ work เหมือนกันนะเก็บเลเวลไปลุ้นการ์ดมันไปเนี่ย อ่ะแล้วก็แล้วก็แบบนี้ก็ตีไปกลมๆเนี่ยก็คือ แปดหมื่น เซนนี้เองตอนหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ซึ่งน้อยมากๆเลยเนี่ย map แมวน้ำยังได้ตั้งแสนเจ็ดเลยเนี่ย เออ map แมวน้ำนะยังได้แสนเจ็ดเลยนะ map ตัวหน้าก็ได้แสนเจ็ดแสนแปดเนี่ยแต่ map นี้ได้หกหมื่นเองเนี่ยโอ้โห คือฟาร์มเหนื่อยเปล่าๆนะครับถ้าจะมาฟาร์ม เอาขยะแพงๆนะครับเหนื่อยเปล่านะครับนั่นเองแป๊ว และก่อนจะทิ้งท้ายไปในวันนี้นะครับผมมีอะไรให้ลุ้นกันเล็กๆน้อยๆ ผมฟาร์มไปฟาร์มมามันตก โอ บี บี นะครับ ตก โอ บี บี มาสองกล่อง แล้วก็ผมจะเปิดมันตอนนี้เนี่ยสองกล่องเลยเนี่ย ดูสิว่าจะได้อะไรเนี่ยผมเอา โอ บี บี ไว้ เอฟ เก้า ดีกว่าเนี่ย แล้วก็หลับตาเนี่ยเปิดโชว์ไปหนึ่งทีหนึ่งใบปาบเขาให้ โอ้โห นี่ครับ โอ บี บี จาก สองหมื่น กลายเป็นท่อนไม้ไปซะแล้วเนี่ย เอา เอฟ เก้า ไม่ได้ครับผม double click ก็ได้นะคราวนี้ลืมตาเลยเนี่ย ปั๊บเขาให้พานาซีเนี่ยจาก สองหมื่น เหลือ สองพัน นะครับเออเอาเข้าไป ทำไมมันดวงมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยทำไมมันเกลืออะไรขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยเกลืออะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้โหแล้วกว่า โอ บี บี จะตกได้แต่ละอันคิดดูสิ เหนื่อยนะครับเนี่ย เฮ้ย โอเคครับ วิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันวิดีโอหน้า ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดวิดีโอหน้าเนี่ย วิดีโอนี้ออกไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย Cat and Cher